สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันเสาร์ที่ 17 กรกฎาคม 2564 แม้จะเป็นวันเสาร์นะคะ ก็ยังมีเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ มาให้ได้รับชมกันนะคะ พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่ให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ สีมงคลประจำวันเสาร์นี้ท่านไหนต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เลือกใช้สีชมพูเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธ เรื่องของการงานความสำเร็จต่างๆของเราเลือกใช้สีดำกับสีน้ำตาลค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์ส่วนเรื่องเงินเงินทองทองก็เลือกใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือสีเขียว แม่หมอจะเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มาดูกัน อุ้ยคนเกิดวันอาทิตย์ใบแรกได้เดอะซันเลยนะคะ มาดูเลขนำโชคก่อน 196 ค่ะ 196 การงานวันนี้นะได้เดอะซันบ่งบอกถึงความสำเร็จค่ะ บ่งบอกถึงสิ่งดีๆ ข่าวดี โอกาสดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คือถ้าคุณคิดจะทำอะไรใหม่ๆ ก็เริ่มต้นวันนี้ได้นะคะ งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ไอเดียใหม่ๆ ของคุณมันจะมีโอกาสดีๆ ที่จะเจริญก้าวหน้าไปได้นะคะ รวมถึงจะมีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ เกิดขึ้น ตัวคุณเองทำงานอย่างมีความสุข มีความกระตือรือร้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูดี มันดูสำเร็จไปหมด เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องงานเด่นสุดๆ เรื่องของการเงินยังพอประคับประคองไปได้นะคะ อาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างเล็กๆน้อยๆเรื่องการเงิน แต่ว่าคุณเองคุณก็มีความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีค่ะ ความรักยังไปได้เรื่อยๆนะคะ คนโสดก็ ทำแต่งานนะ แม่หมอมองว่าทำแต่งาน อาจจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยบ้าง แม้จะมีการเริ่มต้นบ้าง แต่คุณไม่สนใจอะค่ะ คุณยังคงใช้ชีวิตของคุณไปนะ ทำมาหากินใช้ชีวิตของตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ได้โฟกัสสักเท่าไหร่นะ มีคนคุยก็คุยไปเรื่อยๆค่ะ คนที่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ <coughs> ขออภัยค่ะ ความสัมพันธ์ยังไปได้ดีอยู่นะคะ มันก็จะเรื่อยๆเอื่อยๆ คือมันไม่ปรูดปราด มันไม่แบบ <laughs> ไม่หวือหวา ไม่อะไร แต่ว่ายังไปได้เรื่อยๆ ก็ถือว่าแบบนี้ก็ดีในอีกแบบหนึ่งอะนะคะ สุขภาพนะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงดีค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องดูแลคนรอบข้างให้ดีหน่อยนะคะ บางทีเราอาจจะได้เป็นธุระปะปังนะคะ ไปธุระปะปังในเรื่องของการเกี่ยวกับโรงพยาบาล พาคนในครอบครัวไปหาหมอ หรือ ช่วยพาไปธุระเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่โดยตัวของคุณเองแล้วยังไปได้ดีอยู่นะคะ ยังแข็งแรง คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันจันทร์นะคะ43ค่ะ43การงานวันนี้จะนิ่งๆนะนิ่งๆคือบางท่านก็ทำตัวสมกับวันเสาร์นะคะคือ อยู่บ้านพักผ่อนบางท่านถ้าต้องไปทำงานอาจจะลาเพราะเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมันไม่ใช่วันที่เหมาะสำหรับที่จะไปกระตือรือร้นอะไรมากมายคุณอยากพักกายพักใจพักสมองวันนี้เหมาะกับการหยุดนิ่งๆนะคะแล้วก็ประเมินสถานการณ์ของตัวเองไปจะดีกว่านะคะวันนี้ชาร์จแบตให้ตัวเองนะเรื่องของการเงินยังไปได้ดีอยู่ค่ะยังก็ ตัวคุณเองคุณพยายามหาวิธีที่จะทำนู่นทำนี่ให้มากขึ้นเพื่อหาเงินให้มากขึ้นนะคะการทำอะไรใหม่ๆก็มีโอกาสจะได้เงินได้ทองด้วยนะคะก็เป็นการวางแผนกับการติดต่อประสานงานเรื่องของการเงินเนาะยังไปได้ดีอยู่ค่ะ ความรักดี คนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจนะคะอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนอาจจะเริ่มต้นจากการพูดคุยกันแบบเพื่อนคุยประมาณนี้แต่ว่ามันก็กระทบใจคุณนะคุณรู้สึกดีคุณรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนา ก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆค่ะดูกันไปในระยะยาว คนที่มีแฟนแล้วนะคะวันนี้ดีรักกันดีนะคนที่ห่างกันหรือมีปัญหากันก็อาจจะได้ปรับความเข้าใจได้กลับมามีความรู้สึกดีๆมีความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้เป็นวันที่แบบว่าสบายใจค่ะเรื่องความรัก สุขภาพถือว่าแข็งแรงดีนะคะแล้วก็คุณเองคุณดูแลจัดการตัวเองค่อนข้างดีแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของความที่แบบบางทีเราอาจจะมีความไม่รอบคอบบ้างเพราะมันเป็นไพ่เด็กนะคะเราก็คิดว่าเราดูแลตัวเองดีแล้วแต่มันอาจจะยังไม่พอเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ เลข2อะค่ะ72ค่ะคนเกิดวันอังคาร72ค่ะ เรื่องของการงานวันนี้ถือว่าดีนะคะโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาค่ะเจรจาแล้วก็เรื่องของการความเจริญก้าวหน้าความมั่นคงของงานนะคะการพูดคุยเรื่อง เกี่ยวกับการเงินนะคะการพูดคุยเกี่ยวกับการเงินหรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่าวันนี้โดดเด่นสุดๆจริงๆคุณหยิบจับอะไรก็สำเร็จนะวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้วยส่วนการเงินรายจ่ายเยอะไปนิดเยอะตรงไหนเยอะเพราะว่าคุณมีแต่เรื่องของที่แบบอันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากซื้อถามว่ามีเงินไหมมีเงินค่ะนะมีเงินแต่ว่าบางทีเราต้องควบคุมความอยากของตัวเองบ้างนะคะ มันฟุ้งซ่านกับเรื่องช้อปปิ้งค่ะวันนี้ เอาเป็นว่าพอดีพอดีก็แล้วกันค่ะควบคุมด้วย ความรักก็ดีนะคะคนโสดนะมีก็อาจจะมีคนที่แบบว่ามีการมาเริ่มต้นพูดคุยนะเริ่มสานสัมพันธ์แต่ว่ายังเป็นทางไกลอยู่นะคะยังเป็นแบบว่าต้องเรียนรู้กันต่อไปเรื่อยๆยังอยู่ในฐานะเพื่อนแต่ว่าบางทีบางท่านอาจจะคุยมากกว่าเพื่อนแต่ว่าก็ยังไม่ได้เลื่อนสถานะอะค่ะมันยังเป็นแบบบางท่านคุยแบบทางโซเชียลนะคะก็ห่างๆกันอยู่เนาะ คนที่มีแฟนแล้วอาจจะมีปัญหาในเรื่องของระยะห่างก็ได้นะคะ บางทีอาจจะกำลังหาทางที่จะมาเจอหาทางที่จะมาอยู่ด้วยกันนะคะคือเรื่องของงานเนี่ยมันจะแยกคุณสองคนทำให้เวลาใช้เวลาด้วยกันน้อยเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะประคับประคองให้ดีนะคะอย่าทำแต่งานแล้วลืมแฟนนะคะ สุขภาพค่ะ โดยรวมจริงๆแล้วคุณก็มีความแข็งแรงนะคะสุขภาพดีสิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้นะคะคือเรื่องของ อากาศเปลี่ยนแปลง นะอากาศเปลี่ยนแปลงไปมานะคะตัวเราเองเราต้องปรับให้ได้นะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกอะไรอย่างเงี้ยต้องปรับตัวให้ดีเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพในลักษณะนี้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธเลขนำโชคของคุณค่ะ79ค่ะ79 1279ขออภัย <laughs> แม่หมอก็เบลอๆคนเกิดวันพุธ1279ค่ะเลขนำโชคการงานมันค่อนข้างนิ่งค่ะรู้สึกเหมือนกับอันนั้นก็ทำยังไม่ได้อันนี้ก็อ้าวติดวันเสาร์จะทำอะไรมันดูนิ่งไปหมดเพราะฉะนั้นถือโอกาสว่าวันนี้คุณอาจจะต้องปรับแผนการทำงานปรับแนวคิดหรือปรับรูปแบบพิจารณาหรือประเมินดูซิว่าอันนี้เรางานในจุดนี้เราต้องแก้ไขตรงไหนไหมมันดีหรือยังหรือว่าเราทำยังไงมันจะดีขึ้นคืออาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน ให้ทันสมัยมากขึ้นด้วยนะคะให้เข้ากับ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะลองคิดลองพิจารณาดูคือยังไงวันนี้มันก็นิ่งอยู่แล้วนะคะ ส่วนการเงินวันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะคือมันไม่ได้เดือดร้อนนะแต่ว่าบางทีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยานพาหนะของคุณนะคะอันนั้นก็ต้องซ่อมแซมตัวนี้ต้องเปลี่ยนแบตนู่นนี่นั่นนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกพวกนี้นะก็ดูแลได้ค่ะ ความรักนิ่งๆนะคะคนโสดอยู่กับตัวเอง <laughs> ไม่สนใจใครคุณมีเรื่องต้องคิดคุณมีเรื่องต้องพิจารณาคุณมีชีวิตของตัวเองที่คุณต้องพยายามทำให้มันดีที่สุดวันนี้อยู่เงียบๆสงบสงบในพื้นที่ของตัวเองค่ะไม่สนใจใครคนที่มีแฟนแล้วก็เช่นเดียวกันแทบจะไม่สนใจแฟน คุณอยู่กับตัวเองอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณ หรือบางท่านอาจจะเจอสถานการณ์ที่ว่าแฟนเราวันนี้เขาค่อนข้างที่จะเงียบนิ่ง ก็ต้องพยายามเข้าใจเขานะคะ อย่าไปคิดมาก เขาอาจจะอยากมีเวลาส่วนตัวนะ อยากที่จะคิดอยากจะทบทวนชีวิตของเขาเองบ้าง เราก็เหมือนกันนะคะ แต่ก็ถือว่าก็ยังรักอยู่ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ไม่ได้มีอะไรน่าห่วง ท่านไหนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะได้รับการดูแลจากคนรอบข้างจากญาติพี่น้องนะคะ กำลังใจดีเดี๋ยวก็หายนะคะ จะหายในเร็วๆนี้แหละ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ 2034 2034 เรื่องการงานวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะอยู่ในจุดที่เป็นที่น่าพอใจนะคะ สิ่งที่คุณรอคอย งานที่ทุ่มเทมาทั้งหมดวันนี้เห็นความสำเร็จแล้ว จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มีโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ แล้วคุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันชัดเจน คุณรู้ว่าคุณจะทำอะไร คุณรู้ว่าคุณจะพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหนนะคะ วันนี้เรียกว่าหายเหนื่อยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำดีมาโดยตลอด วันนี้คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมา แต่ถ้ามีงานไหนที่มันค้างค้างทำยังไม่เรียบร้อย หรือแบบว่าแอบแอบหมกไว้ วันนี้ต้องรีบเคลียร์นะ เพราะไม่งั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณทำงานประจำมีหัวหน้า แล้วคุณแอบแบบหมกเม็ดบางสิ่งบางอย่างไว้ วันนี้หัวหน้าเขาจะถามหางานนั้นแหละ แล้วจะทำให้เราเดือดร้อนได้ เพราะฉะนั้นวันนี้รีบเคลียร์นะคะ รีบเคลียร์อันไหนที่เรายังทำไม่เรียบร้อยเนาะ ทีนี้เรื่องของการเงินไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าอาจจะมีเรื่องให้หงุดหงิดรำคาญใจ อันนั้นก็เป็นปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่น ก็แก้ไขไปตามเนื้อผ้าเนาะ หรือบางทีเราอาจจะต้องลดความคาดหวังเรื่องเงินเงินทองทองลงบ้าง ความรักคนโสดอาจจะเจอคนถูกใจก็ได้นะคะ วันนี้เจอคนถูกใจ เจอแบบว่าคนในสเปคเลยทีเดียวค่ะนะ แต่จะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหน ท่าทีระหว่างกันอาจจะยังดูนิ่งๆ ก็ต้องดูกันไปในระยะยาว แต่อยากจะบอกว่าตัวคุณเองคุณชอบแน่นอนค่ะ คุณรอคนคนนี้มานานแล้วนะ มีโอกาสเจอด้วย แต่ก็ต้องดูกันไปก่อนเนาะ ไม่รู้จะพัฒนาได้หรือเปล่านะคะ ส่วนบางท่านก็ทำแต่งานสนใจแต่งาน สนใจเรื่องความสำเร็จของเรามากกว่าเรื่องความรัก มันก็จะไม่มีอะไรคืบหน้าในวันนี้ คนที่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ยังดีอยู่ แต่อาจจะมีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจกันบ้าง ตรงที่ว่าบางทีแฟนก็ทำงานเยอะไม่สนใจเรา บางท่านวันนี้เป็นวันพิเศษของคุณ เป็นวันอาจจะเป็นวันเกิดวันสำคัญบางอย่าง แต่แฟนลืมแฟนไม่สนใจ อย่าไปเก็บมาคิด อย่าไปเก็บมา แบบว่าทำให้หงุดหงิดรำคาญใจนะคะ เราต้องรู้นิสัยแฟนเรานะ ก็เอาเป็นว่าพยายามยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็แล้วกันเนาะ ประคับประคองกันไปค่ะ สุขภาพวันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพของสายตาการมองเห็นตาพร่ามัวบ้างนะคะเพราะว่าอาจจะ จ้องจอโทรศัพท์จอคอมจออะไรพวกนี้นานเกินไปโซเชียลเยอะไปนิดนึงนะคะก็พักสายตานะดูอะไรที่มันแบบเขียวๆบ้างประมาณนี้ก็จะช่วยได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ เลข6มาเลขเดียวนะคะคนเกิดวันศุกร์เลข6ค่ะ เรื่องของการงานวันนี้อาจจะมีปัญหาจุกจิกมีเรื่องต้องเคลียร์มีเรื่องต้องสะสางอันนั้นก็เป็นปัญหาอันนี้ก็ อาจจะทำให้เหนื่อยทั้งวันนะคะทั้งที่มันเป็นวันเสาร์แต่คุณต้องมาเคลียร์ปัญหาซึ่งอาจจะ ไม่ได้เกิดจากตัวคุณอาจจะเกิดจากคนอื่นๆทำแล้วคุณต้องเป็นคนมาเก็บกวาดอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำไปนะคะทำไปอย่างหงุดหงิดนะคะเพราะว่าวันนี้เหนื่อย ส่วนการเงินก็สบายๆนะคะยังพอหมุนได้เนาะ อาจจะบางท่านอาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินมาขอความช่วยเหลือก็ได้หรือถ้าเป็นตัวคุณที่เป็นฝ่ายที่เดือดร้อนคุณสามารถจะไปขอความช่วยเหลือจากคนที่คุณเคยช่วยเขาได้นะคะเหมือนกับว่าเราก็จะได้รับการช่วยเหลือตอบแทนกลับมาทุกอย่างก็โอเคอยู่นะคะ ความรักไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะอย่างคนโสดเองนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากคุยกับใครเขาอาจจะไม่มีเวลาคุยกับคุณหรือคนที่มาคุยกับคุณไม่ใช่คนที่คุณอยากจะคุยมันก็เลย หงุดหงิดนะคะไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ ประคองความรู้สึกตัวเองด้วยนะคะ คนที่มีแฟนแล้วนะอาจจะมีปัญหาปะทะคารมกันบ้างใจร้อนขี้หงุดหงิดโวยวายโดยที่บางทีก็ไม่รู้ตัวอาจจะเป็นแฟนโวยวายใส่เราหรือเราโวยวายใส่เขาวันนี้ก็เป็นไปได้พยายามที่จะ ควบคุมให้ได้นะคะสมมติว่าแฟนโวยวายใส่เราเราก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องมาเก็บมาเป็นอารมณ์นะคะจะได้ไม่ต้องไปแบบว่าทะเลาะกัน สุขภาพมีปัญหาด้านสุขภาพใจมากกว่านะคะอาจจะด้วยเรื่องงานเรื่องเงินความรักอะไรก็ตามแต่มันดูน่าหงุดหงิดมันดูเหมือนกับไม่มีชีวิตชีวานอนน้อยพักผ่อนน้อยนะคะเพราะฉะนั้นฝากคนเกิดวันศุกร์พักผ่อนให้เต็มที่นอนให้เต็มอิ่มนะคะกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรวุ่นวายมากสุขภาพคุณก็จะดีมากขึ้นเองนะคะบางทีพอมันหงอยๆนอนน้อยแล้วก็จะเหมือนจะเจ็บจะป่วยขึ้นมา คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะ1067 1067วันนี้คนเกิดวันเสาร์ในเรื่องของการงานนะคะไม่อยากทำงานหรอกวันนี้ คือมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่มีแรงคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะสมองกับกายกับสถานการณ์หลายๆอย่างมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่เฉยๆมากกว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดคาดหวังใดๆมันก็จะดูเหมือนมีแต่อุปสรรคเพราะฉะนั้นวันนี้นิ่งๆเงียบๆแล้วก็พยายามมองทุกอย่างในแง่ดีพักได้ก็พักนะคะไม่ต้องไปผลักดันอะไรทั้งนั้นถ้าจะมีปัญหาอะไรมาก็ขอให้แก้ปัญหาตามเนื้อผ้าแก้ได้แก้ไขได้ก็แก้ไขไปแก้ไขไม่ได้ก็พักก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวรอวันต่อๆมาก็ค่อยหาทางแก้ไขกันไปนะคะไม่ต้องดึงดันนะคะวันนี้ส่วนการเงินสบายๆค่ะมีใช้มีจ่ายตามใจตัวเองเยอะด้วย <laughs> บางทีอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในการเข้าสังคมนะคะกินข้าวกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ส่วนความรักคนโสดก็ ไม่คือบางทีแม่หมอมองว่ามีคนมาคุยกับคุณคุณก็ค่อนข้างที่จะ มีแต่ความระแวงอ่ะคุณกลัวเขามาหลอกคุณกลัวคุณผิดหวังคุณกลัวคุณเสียใจก็เลยทำให้ลังเลใจในการที่จะทำตามความรู้สึกตัวเองคุณอาจจะรู้สึกว่าคนที่มาคุยคุณก็ชอบเขานะแต่ถ้าคุณให้ ตัดสินใจคบเขาจริงจังคุณก็ไม่มั่นใจขนาดนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นอาการที่แบบว่ารอดูรอพิจารณาไปก่อน คนที่มีแฟนแล้วอาจจะมีเรื่องของความหวาดระแวงกันบ้างนะคะรักคิดถึงแต่บางทีอาจจะ อนาคตมันจะไปต่อกันได้หรือเปล่ายังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกไหมหรือจะต้องหยุดหรือจะต้องเลิกคือมันมองอนาคตได้ไม่ค่อยชัดเจนอาจจะทำให้หลายๆท่านสองจิตสองใจว่าเราจะไปต่อกันได้ถึงแค่ไหนนะคะก็ต้องประคองไปก่อนเนาะอย่าไปคิดมากนะคะ สุขภาพอาจจะยังไม่สมดุลเท่าไหร่เนาะการกินการนอนนะคะการทำงานหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายมันดูยังไม่สมดุลคุณอาจจะทำงานเยอะออกกำลังกายน้อยนะคะหรือว่ากินเยอะออกกำลังกายน้อยคือต้องจัดแจงให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูโอเคกว่านี้นะคะวันเสาร์ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะอ่ะพิจารณาดูแต่โดยรวมก็แข็งแรงอยู่นะคะจะมีบ้างอาจจะมีเจ็บข้อเท้าเจ็บเข่าในวันนี้นะคะอาจจะด้วยท่าทางการทำงานหรือเดินเยอะอะไรก็ตามแต่เนาะ เรียบร้อยค่ะดวงประจำวันเสาร์ที่17กรกฎาคม2564เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ